เคครับ ก็สวัสดีทุกคนทุกท่านนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Roblox นะครับ กับ map ที่ชื่อว่า Jujutsu Kaisen อะไรไม่รู้เหมือนกันว่าอ่านจะว่าอะไรนี่ครับ ไม่เอาเพลงไม่เอาเพลงไม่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 เอาเพลงไม่เอาเพลง ปึ๊บมาละพี่มาแล้วน้อง skill แม่งไม่มีเหี้ยอะไรเลยเนี่ย โอ้โห อุ้ยน่าเล่นมากเลยบอกเลย
A few moments later.
ตายเรียบร้อย มาดิ มาดิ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 ไอผีมาดิ มาดิ สวมบทเป็นตัวไร้ประโยชน์มา แรกๆก็เป็นอย่างนี้แหละไร้ประโยชน์ชิบหายหลังๆก็ไร้ประโยชน์ เหมือนจะพัฒนาขึ้นแต่ก็ไร้ประโยชน์ เหมือนจะเก่งแต่แม่งก็ไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยเอ้ยไม่พูดถึงพระเอกแล้วไม่เอาไม่เอา ตอนนี้จำชื่อไม่ได้แล้ว ผมจำได้เลยโกโจกับเนี่ย ใครวะอีกคนหนึ่งอะจำไม่ได้เหมือนกันวะ ลืมแล้วไม่ได้ดูนาน หายหน้าหายตาไปเกี่ยวกับพวกนี้นานมาก อะไรอะนี่อะไรอะ One time quest เหรอ นี่ไงรับ quest ตรงนี้ไง โอเคกด accept ไปเลยแล้ว โอเค ไปเลย let's go อุ้ยไกลแล้วน่ะโอเคเจอกันที่นู่นไปมาแล้ว ไหนเอ่ยเปิดประตูปัง อะไร โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไม่เอาดิ ต่อยแม่งไอ้เหี้ยมาดิ ต่อยแม่งเอาดิ เอาดิเอาดิมาดิ เฮ็ดคืออะไรวะ ปึ๊บ Black Fat มันไม่มี Black Fat มันต้องฟาร์มไปเรื่อยๆก่อน เรียบร้อยเก็บ work ครับผมอร่อยหวานเจี๊ยบ ปึ๊บมาแล้ว ครับผมครับผมครับผมลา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 ย่าโยสลีปโอเคนอนแล้ว วันนี้เพน โอเค คุยกับใครอีกโอเคคุยกับคนนี้ Everything is loon อืมฮึ เราไม่ได้มาเสพเนื้อเรื่องนะครับก็ขอบอกกัน อ่าฮะ ไหน ไกลมากชิบหาย อุ้ยมันตอกตะปูมันตอกเสาเข็มใส่ผมอะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โห เราต้อง save ไว้อะ เราต้องเล่น play safe อะ อุ้ยหลบไม่ทัน โอ้ยโอ้โห อ๋ออ๋ออ๋อเข้าใจละ อุ้ยกันไม่ทัน save save โอ้ยอือหือ รัวจัด รัวเหรอมึงรัวเหรอ รัวเหรอหืมมาดิ กดไม่ทัน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาอีกรอบ สวย มาดิไม่แพ้ใครหรอกอึ๊บ เรียบร้อยครับ ตายหมดโอ้โห เจ็บมากบอกเลย ดุจัดอะ ตัวนี้เป็นตัวที่ดุมากพวกเนี้ยดุมาก อ๋อกดตัว E ไอ้บ้าเอ้ย อ้าวกดชิปอ๋อโอเค อ่าฮะ โอเคครับ เดี๋ยวผมขอข้ามไปฉากที่ผมต่อสู้เลยแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันจะกินเวลาไปนานนะครับ เพราะว่าคลิปที่ผมอัดเนี่ยประมาณ 40 นาทีนะครับ เดี๋ยวก็พยายามตัดให้มันเหลือ 10 นาที โอเคนะ บ๊ายบาย ไหน mission ไหน mission อยู่ไหน นู่น อยู่นู่นเลยเหรอ วึบ ไม่ต้อง warp หนุ่ม มาดิ มาดิ ปึ๊บอุ้ย เก็บของก่อนแป๊บนึง ต่อย ปุ๊บปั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 ๊บ ป้าบนี่ ตายแล้วนี่หว่ามาไปต่อ มาดิมาดิ อัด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 เข้าไป อัดเข้าไปมาเรียบร้อยหนึ่งตัว อ๋อต้องฆ่าให้ครบนี่หว่า ไอ้เหี้ยเหมือน Blox Fruits เลยแต่น่าเล่นมากเลยน่าเล่นชิบหาย บอกเลยผม เกมนี้น่าเล่นมาก กด R กด R ต่อยหนัก เรียบร้อย พุ่งมาถึงอัดเลยมา มาดิ เรียบร้อย Daily Quest เหรอ เฮ้ย อันนี้น่าสน ไปจัดไปหนุ่ม จัดไปครับ not bad เออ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  เออ เออทำไมมันเป็นอย่างงี้ ต้องเล่น safe safe หน่อย หลบหลบ หลบออกมา อ๋ออ๋อเข้าใจ pattern มันเป็น pattern มันเดินให้มัน มึงจะให้เข้ามาให้กูตีทำไมอะไม่เข้าใจเหมือนกันนะ เอาดิเอาดิมาดิมาดิมาดิ มันก็ไม่ได้เก่งอะไรมากนะ เรียบร้อยครับ นี่กดฟิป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  กด E เรื่อยๆมันทิ้งตัวลงมาอย่างนี้เหรอ โดดลงมาแล้ว PUBG ครับ PUBG ออนไลน์มา jujutsu kaisen มาเปิดประตูเข้ามาตีบอสครับ อุ้ยมึงให้กูตั้งตัวหน่อยหนุ่ม ถอยไปไหนเยอะวะ โอ้ยถามจริงจะไหวปะเนี่ย หมายถึงผมจะไหวปะเนี่ย โอ้ย มาดิ อัดทีละหนึ่งตัวพอหนุ่มไม่เอาเยอะไม่เอาเยอะไม่เอาเยอะอัดเข้าไปอัดที่เดิมอ่ะ โอเคเข้าใจละวิธีเล่นโอ๊ยโอ๊ย อย่า หยอกเล่น เอาดิเอาดิกูอัดกำแพงอ่ะกูอัดกำแพงเอาดิ มาดิมาดิครับ มาดิ โอ๊ย แรงจัดเลย ต่อยไม่โดนอยู่แล้ว ต่อยพวกผีได้อย่างเดียวแหละกูคิดว่า มันบังคับยากมากเลย อุ๊บ เอาดิเอาดิมาดิ เอาดิตีอัดกำแพงแล้วตอนเนี้ยมึงจะหนีไปไหนได้ ถามจริงถามจริงฮะ จะหนีไปไหนได้ จะหนีไปไหนได้ จะหนีไปไหนได้ครับ จะหนีไปไหนได้มาเข้ามุมอ่ะเข้ามุมดิ มาดิมาดิครับมาดิครับ อัดกำแพงไป อันนี้มันเปิดเกาะนี่หว่า อัดกำแพงต่อ คอมโบต่อ อัดกำแพงต่ออุ้ยชุบ เรียบร้อยแตกไป easy bro easy easy เกินได้แล้ว ได้แล้วตอนนี้ได้แล้วได้แล้ว มาแล้ว มาแล้วตอนนี้เรามาสู้กับคนนะครับ เฮ้ยให้กูสวนบ้างดิ ให้กูสวนบ้างดิให้กูสวนบ้างดิ ขอสวนบ้างดิ ให้กูสวนบ้างดิ ให้กูสวนบ้างดิให้กูสวนบ้างดิ โอ้ยมันตีลบ อุ้ยอุ้ย แรงจัด โดนยับเลยกู แบ็คแฟดไปดิ ตายแล้วเหรออ่อนเกินด้วยจ้ะ อย่าแปลงร่างปีศาจไม่เอา แบ็คแฟดแบ็คแฟดแบ็คแฟดติดดิแบ็คแฟดไม่ติด แบ็คแฟดไม่ติดด้วย แตกแตกดิ โอเคตายละ มันอยู่ไหนอีกตัวปึ๊บไป อย่าล็อกพี่อะน้องพี่ขอร้อง พี่กลัว กลัวไอ้หนุ่ม ตีทีละ22เลยวะ มาดิ จบแล้วนะ จบแล้ว เรียบร้อย อ่อนเกินว่ะ แต่สนุกว่ะ แบบนี้สนุกมาก ชื่นชมเลยทำแบบออกมาสวยแล้วก็น่าเล่นมากๆสุดๆ โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครชอบมากก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ได้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ บ๊ายบายครับ จุ๊บๆ ไปละ เนี่ย ขอไปแบบเท่ๆก่อนเฮ้ยใช่โคตรเท่อะยิ้มด้วย โอ้ใส่หมวกอย่างกับแรปเปอร์ ปิดหน้าปิดตาด้วย